สวัสดีครับผมมื้อนี้ได้เมนูครับ ต้มยำตีนไก่พี่น้องแซ่บๆมีผู้ใดนึกอยากคือผมบ่ตื่นตั้งตีห้าแล้วพี่น้องมาตุ๋นขาไก่ไว้ครับ เพื่อให้มันเปื่อยๆนะครับ มาต้มยำจะได้แซ่บๆนะครับหลุดปืดหลุดปืดเลยครับ เวลากินครับ ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมวัตถุดิบครับล้างขาไก่เรียบร้อยแล้วครับผมล้างด้วยเกลือแล้วก็น้ำส้มสายชูนะพี่น้องล้างประมาณสองน้ำสามน้ำนะครับ เตรียมเครื่องครับ ก็มี ข่าตะไคร้กระเทียมใบมะกรูดรากผักชีนะครับมะเขือเทศมะขามเปียกพริกแดงซอยนะครับ แล้วก็ต้นหอมครับผมหอมซอยผักชีซอยนะครับ ก่อนอื่นพี่น้องเข้ามาข้างหม้อครับ แล้วก็ตามด้วยเกลือลงไปนะครับ แล้วแต่พี่น้องมักใส่หลายนะครับใส่หน่อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องเทศนะครับ สมุนไพรครับผมที่เราซอยเตรียมไว้นะครับ เอาลงไปเลยพี่น้องไม่ว่าจะเป็นข่าตะไคร้รากผักชีนะครับ ใบมะกรูดนะครับถิ่มลงไปเลยครับ แล้วก็พริกแดงซอยจักน้อยครับ ลงไปเพิ่มสีสันนะพี่น้อง นี่ครับลงไปเลย เหลืออีกส่วนหนึ่งเอาไว้จะ ใส่ช่วงท้ายๆนะครับ ตอนขาไก่เขาเปื่อยแล้วครับผมนี่ตามด้วยก้อนมะขามเปียกเลยครับถิ่มลงไปเลยนะครับ พี่พี่น้องคิดว่ามันสมบ่ครับ <laughs> ผมคิดว่าสมเติมได้ก้อนบักแง่ครับถิ่มลงไปนะครับ ผมแล้วมันจะมีบักเขือเขือนะครับ นี่ครับขาไก่ที่ล้างอะไรก็ตามลงไปเลยครับ ขาไก่เด้งๆเนี่ยพี่น้องเบ้ยขันเปื่อยแล้วมันสิเด้งจังซี่บ่เนาะเนาะไปแต่เบิ่งครับพี่น้องเอาลงหม้อไปเลยครับ ขาไก่ ใหญ่ๆเลยครับ ผมคิดว่ามันมีแต่กระดูกล่ะ <laughs> ใหญ่ซื่อๆเนื้อเนื้อบ่หลายนะครับ เบิ่งแล้วนะครับ เฮาก็จะเอามาตุ๋นครับพี่น้องใส่ไฟกลางเด้อครับ ตุ๋นไว้ประมาณชั่วโมงนึงเกือบชั่วโมงพุ่นล่ะไปพี่น้อง มักแบบใดครับเปื่อยคักก็ชั่วโมงนึงนะครับคันประมาณสี่สิบนาทีก็พอดีๆนี่ครับพี่น้องเฮาก็เอาลงไปเลยครับ ปิดฝาครับตุ๋นไว้ถิ่มไว้เลยครับ นี่ครับ รอหม้อเดือดตุ๋นไก่เฮาจิบกาแฟทาแล้วครับพี่น้องตุ๋นขาไก่ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับเฮาก็ตักขี้ปวกยังเรียบร้อยออกเฮามาปรุงเครื่องครับ น้ำปลาประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับพี่น้อง นี่ครับใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ผงนัวสองช้อนชาผลแล้ว ใส่หลายแซ่บหลาย นะครับ ใส่หน่อยบ่แซ่บนะครับ สูตรผมสิใส่พริกเผานำเด้อพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับผู้ใดเคยใส่บ่ใส่แล้วเพิ่มสีสันแล้วก็รสชาติ น่ากินมากๆเลยครับพี่น้อง นะครับหอมพริกเผาพร้อมครับบอกไว้ก่อนเลยครับสูตรนี้ครับ ผู้ใดบ่ ท่านได้เคยเฮ็ดก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งครับ เด็ดจริงๆครับพี่น้องตุ๋นไปเรื่อยๆครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณสามสิบนาทีครับผม นี่ครับ ตุ๋นไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ ใส่ไฟกลางนะครับพี่น้อง เฮามาสังเกตขาไก่ครับว่ามันสิเปื่อยบ่ สังเกตง่ายๆครับพี่น้อง คันขาไก่มันลุ่ยนะครับ กระดูกนี่เนื้อมันจะหดเข้านี่ เห็นบ่พี่น้อง จะเนื้อขาเนื้อขาไก่มันหดเข้าเนาะ เห็นแต่กระดูก นี่ถือว่าใช้ได้ครับ แต่ผมสิเอาอีกประมาณนึงนะครับ ให้มันเปื่อยๆจักหน่อยนะครับ จั่งค่อยแซ่บนะพี่น้อง พอไก่เปื่อยแล้วพี่น้อง เฮาก็เอามะเขือลงไปนะครับ มะเขือเทศ พริกแดงซอยนะครับ ที่เหลือใบมะกรูดลงไปอีกครับพี่น้อง ตุ๋นไว้จักคราวนะครับ ให้มะเขือเทศมันเปื่อย มันจะออกรสส้มหวานนะครับ แซ่บๆนะพี่น้อง หอมใบมะกรูดนะครับ หอมสมุนไพรพร้อมแล้วพี่น้อง เบิ่งหน้าตาแล้ว เอ้ย น่ากินครับพี่น้อง อื้อหือ พากไปน้ำลายแตกแล้วครับพี่น้อง ปิดฝาไว้แป๊บนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ถือว่าเมนูนี้สุดยอดเด็ดอีหลีพี่น้อง ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ ผู้ใดทันได้เฮ็ดกินครับ กินกับข้าวก็ได้ครับ กับแกล้มก็ดีครับพี่น้อง นี่ครับ ขาไก่ก็จะประมาณนี้ครับ เปื่อยเรียบร้อยแล้วครับ บีบเบิ่งแล้วครับ นี่ครับ แซ่บขนาดพี่น้อง บอกไว้ก่อนนะครับ เมนูนี้ครับ เด็ดอีหลีครับ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ ซดน้ำนี่ โอ้ย มีแฮงท้องยาวงิ้วพุ้นแหล้วพี่น้อง จากนั้นพี่น้องเอ้ย เฮาก็ตามด้วยนี่ครับ ผักหอมซอยนะครับ ต้นหอมซอย ผักชีซอยนะครับ ชีฝรั่งชีไทยนะครับ ซอยเอาลงไปเลยพี่น้อง เพิ่มความหอมเข้าไปอีกครับ เป็นไดหน้าตาบ่ต้องห่วงครับ น่ากินมากๆเลยครับ ถือว่าเป็นอันเสร็จครับพี่น้อง เมนูง่ายๆ แต่ใช้เวลานิดนึงครับ เพราะว่าเราต้องตุ๋นขาไก่ให้มันเปื่อยนะครับ จั่งค่อยแซ่บนะพี่น้องนะครับ ผมก็จะเอาไปกินหม่องเฮ็ดงานคือเก่าล่ะพี่น้องนะครับ สำหรับเมนูนี้ครับ น่ากินบ่ครับ มักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปอาบน้ำไปกินข้าวกันครับ ไปแล้วครับผม มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง ต้มยำตีนไก่แซ่บๆเลยพี่น้อง กินกับข้าวสวย ข้าวเหนียวก็ได้ครับ กับแกล้มก็ดีพี่น้อง บอกไว้ก่อนครับ เมนูเด็ดมากๆ ไปแล้วครับผม